อ่าครับ หลังจากที่ตัวนั้นเสร็จไปแล้วก็ มา ดูตัวนี้ต่อนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ มันถึงจะชาร์จไม่เข้านะครับ วงจรมันไหม้หรือเปล่า มันเสียหายหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเช่นเดิมนะครับ เป็นคลิป ที่ สไตล์ไลฟ์สดนะครับ ไม่ตัดต่อแล้วก็ อะไรนะดูกันแบบ เรียลไทม์เลยนะครับ ก็จะไม่กรอไม่อะไรนะครับ คือให้ดูแบบ เหมือนว่ามานั่งดูผมซ่อมเลยนะครับ เอาเอาเป็นบรรยากาศแบบนั้นเลยนะครับ <laughs> เอาแบบว่า เหมือนมานั่งดูผมซ่อมเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่ต้องกรอให้มันเร็วนะครับ สำหรับคนที่ชอบดูนะครับ แต่ถ้าว่า แบบอยากดูให้สรุปเลยมันก็ ต้องตัดต่อนะครับ ถ้าตัดต่อมันก็จะขาด อรรถรสหรือว่ารายละเอียดบางช่วงบางตอนนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะก็จะเวลาแกะนะครับ มันก็จะแกะยากนะครับ ถ้าผมตัดต่อผมก็จะตัดไปตอนที่แกะเสร็จแล้วเลย แบบนั้นมันก็จะง่ายนะครับ ดูเหมือนง่าย แต่ว่ามันไม่ง่ายครับ แต่ว่า ถ้าทำแบบนี้ ก็จะดูว่า เออ มันเป็นอย่างไรนะครับ ทำทำไมมัน อ่าแกะแกะอย่างไรอ่าประมาณนั้นนะครับ เนี่ยครับ ก็แกะออกมา อืม ก็เหมือนว่าจะมีรอยซ่อมมาแล้วนะครับ เขาก็รื้อมาแล้วนะ รื้อมาแล้วนะเนี่ย ก็มีคนพยายามที่จะซ่อมแล้ว ก็จะมาเช็คดูนะครับว่ามันเป็นอะไร ดูร่องรอยนะครับ ดูลักษณะ แบตเสื่อมหรือเปล่านะครับ อ๋อ นี่ครับ นี่เจอแล้วนี่ สายมันขาดนะครับ อืม นี่นี่นี่เจอแล้ว สายขาดครับ โอ้ ง่ายเลยครับตัวนี้ <laughs> ง่ายเลยครับตัวนี้นะ เราก็แค่ต่อสายใหม่นะครับ อ่ะ ก็มาดูกันต่อไปนะครับว่า หลังจากที่ผมเปลี่ยนสายใหม่นะ เออ ไม่ใช่ <laughs> หลังจากที่ผมทำการบัดกรีสายใหม่นะครับ ตัดต่อใหม่ มันจะใช้ได้หรือเปล่า อ่ะ ถ้ามันสายขาดอย่างนี้ ก็แค่ คิดค่าแรงนะครับ คิดค่าแรงไปก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็พอ อ่า ก็บัดกีเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาลองเสียบชาร์จดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ เออผมจะหาปลั๊กที่ไหนละมาทีนี้ เดี๋ยวหาปลั๊กก่อนนะครับ เออ ปลั๊กนี้ก็น่าจะพอได้นะ ปลั๊กที่ผมเอาไว้อนุกรมหลอดนี่แหละเอาไว้เช็คเครื่องเสียงนี่แหละ จะได้ดูนะครับว่ามันมันเข้าจริงหรือเปล่า ต้องดูที่สีหลอดไฟนะครับ หลอดไฟตรงนี้ครับว่ามันชาร์จเข้าหรือเปล่า เดี๋ยวขยับกล้องอีกนิดนึง ก็จะเสียบเข้าไปนะครับ เข้าหรือเปล่า มันไม่เข้านะครับ เอ๊ะทำไม เออมันยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว เออก็ยังไม่เข้าอยู่ดีนะครับ ถ้ามันไม่เข้าอย่างนี้ก็ต้องมาเช็คว่าตรงนี้มีไฟหรือเปล่านะครับ ก็ต้องเอามิเตอร์มาวัดดู มัลติมิเตอร์มาวัดดูครับ ก็มีอยู่นะครับไฟ ดี ซี สิบสามโวลต์ เอ๊ะมันยังไง ทำไมมันมี ดี ซี สิบสามโวลต์อ่ะ ทำไมมันถึงมี ดี ซี สิบสามโวลต์นะ เอ้มันแปลกมากนะครับปกติมันต้อง อย่างน้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ดโวลต์อย่างนี้มันต้องยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวดูอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ output อ๋อมันไม่บอกว่า ไม่บอกว่ากี่โวลต์ด้วยนะเนี่ย ไม่บอกว่ากี่โวลต์นะเนี่ย เออ อ่าปกติมันต้องนะ ปกติมันต้องยี่สิบเอ็ดโวลต์นะแต่ว่าตัวนี้ออกสิบสามโวลต์ เดี๋ยวผมลองเอา ที่ชาร์จของผมมานะครับ อ่ะนี่ครับของผม ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ มันบอกชัดเจนเลยนะครับ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ แต่ตัวของเขาไม่บอกเลย อ่ะเดี๋ยวลองเสียบดูนะครับ ก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่า อ่า เข้านะครับ แสดงว่าแบตตอนนี้แบตกลับมาปกติแล้ว ก็เหลือที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จ ที่ชาร์จเสียนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เข้าแล้วนะครับ เนี่ยปกติมันก็ต้องต้องยี่ ยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ แต่เมื่อกี้มันได้ยี่สิบ เออ มันได้สิบ สิบสามโวลต์นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดไฟให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ ตัวนี้เป็นของผมนะครับ ลองวัดให้ดูนะครับ ว่ามันมีไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์จริงหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสาม โวลต์ มันต้องถึงขนาดนี้ครับ ถึงจะเข้า อันนี้ก็จะมาแกะดู switching นะครับ ทีนี้ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ก็จะมาแกะดู อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ทีนี้ แกะตัวนี้มันก็จะแกะยากหน่อยนะครับ แกะยากมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะทนดูได้หรือเปล่านะครับ กว่ามันจะได้มันก็ยาวอยู่นะครับ ก็แทงไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนหรือเหล็กอะไรก็ได้ แต่ผมว่าไขควงแบนเหมาะกว่า อะแดปเตอร์พวกนี้ไม่มีน็อตนะครับ ไม่มีน็อต เขาแบบเน้นก็คือว่าเขาขายราคาถูกนะครับ เขาไม่ได้นั้น เขาเน้นขายนะครับ ไม่ได้เผื่อให้ซ่อมนะครับ เท่าไหร่ ก็แกะยาก อ๋อ มันมีนั่นอยู่นะครับ อืม มันมีล็อกของมันอยู่นะ ผมนึกว่าเป็นแบบติดกาวนะ ไม่ใช่ นี่แหละครับที่ ถ้าผมตัดต่อนะ มันก็จะอาจจะทำให้ขาดอรรถรสตรงนี้ไปนะ ไม่ได้ดูก่อน เออ ไม่ได้ดูตอนที่ผมผิดพลาดเลย จะดูแต่ตอนที่ผมทำได้อย่างเดียวนะ โอ้โห ทำไมมันจึงเดียวเอง <laughs> มีนิดเดียวเองเลย อะแดปเตอร์ชาร์จ เอ่อ ถ้าจะถามหาตัวเสียนะ มันก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเสีย จ่ายไฟออกได้น้อย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไล่วงจรแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันไปยังไงมายังไง ตัวไหนเป็น feedback อ๋อ ตัวนี้ไม่มี feedback นะครับ ก็คือออกแล้วออกเลย ไม่มีป้อนกลับรักษาแรงดันนะครับ อืม สรุปว่า ไม่รู้เสียตัวไหนนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนนะครับ วิธีเช็คก็จะค่อนข้าง อันตรายหวาดเสียวสักหน่อยนึงนะครับ ก็น้องๆหนูๆถ้าดูอยู่ก็ ใช้ความระมัดระวังนะครับขั้นตอนนี้ ส่วนผมก็พยายามระวังเอานะครับ ก็จะวัดแบบในนี้เลยนะครับ แบบ วัด เสียบปลั๊กวัดวัดเลยนะครับ เสียบปลั๊กวัดเอานะครับ ผมจะยังไม่เปิด อ่ะครับเดี๋ยว เอามิเตอร์มาวัดนะครับ เปิดอ่ะ อันนี้มีไฟออกแล้วนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ หวาดเสียวนะครับอันตรายหน่อยนึงนะครับ ต้องใช้ความชำนาญนะครับ ผมจะวัดไฟ บวกลบนะครับที่ออกจากไดโอดตัวนี้ ว่ามัน มีไฟเยอะไหมนะครับ ไฟพอหรือเปล่าอ่า อันนี้สามร้อยแปดโวลต์นะครับ สามร้อยแปด สามร้อยเก้าโวลต์ก็ถือว่าไฟสูงอยู่นะครับ ทีนี้มาวัด จุดนี้ดูนะครับ วัดจุดนี้ดูจุดไฟออกนะครับ ได้สิบสามโวลต์นะครับ ก็จะ เดี๋ยวลองดู ไดโอดก่อนนะครับ ก็ได้สิบสามโวลต์นะครับ เอ๊ะทำไมมันได้สิบสามโวลต์ มัน ลองไฟ เอ ซี อ๋อไววัดไม่ขึ้นนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะเอ่อ ไดโอดตัวนี้รั่วก็ได้นะครับ หรือว่า C ตัวนี้อาจจะ ช็อตก็ได้นะครับ ที่เราสามารถทำได้ มันก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนด้านนี้ ถ้าไฟออกปกติอย่างนี้ ไม่เสียแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นเป็นที่ตัว ไอ ซี นะครับ แต่เราก็จะมาเช็ค ด้านขาออกก่อนนะครับ ก็จะลองเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ก่อนครับ อ่ะแล้วก็ถอดปลั๊กไป ก็ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวหน่อยนึงนะครับ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ถ้าเป็นน้องๆหนูๆเลยก็ไม่ควรทำตามนะครับ มันอันตรายนะครับ ไปสองร้อยยี่สิบโวลต์เลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ดู เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นเพราะเลนส์กล้องหรือเปล่า อืม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ดูนะครับ โดยหาจาก นี่แหละครับ สวิตชิ่งเหมือนกันนะครับ ไม่รู้มีหรือเปล่าอ่ะไม่มีเฉยเลย เป็นตัวนี้หรือเปล่านะ ไม่น่าจะใช่นะ ตัวนี้น่าจะเป็นมอสเฟต เออเออ เออ มันก็น่าจะเป็นตัวนี้นะ เอ๊ะ ไม่ใช่อีก ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม ตัวนี้นะครับ เป็นไดโอด แต่ว่ามัน ไม่เหมือนกันนะ ใช้ไม่ได้ หาจากวงจรอื่นดีกว่า เดี๋ยวหาจากวงจรอื่นดูก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดโอด ตัวใหญ่ เป็นไดโอดตัวใหญ่นะครับ ผมดัดแปลงแล้ว ไม่เป็นไรครับ มันเป็นไดโอดความถี่เหมือนกันก็ใช้ได้ นะครับ ใช้กันได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูก่อนนะครับ ถ้ามันทำงานได้แล้วค่อย ไปหามาเปลี่ยนนะครับ เอฟ อาร์ โอเคนะครับ เป็นไดโอด เอฟ อาร์ ไดโอดความถี่สูงนะครับ ลองเปลี่ยนไดโอดแล้วก็ลองเปลี่ยน C ดูนะครับ C ก็คือ capacitor นะครับ ต้องลองเปลี่ยน ดูก่อนนะครับ ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า อ่าโอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็จะมาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะทำงานหรือเปล่า ไฟมันจะออก เท่าเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันจะเพิ่มขึ้นแล้ว หลักการง่ายๆครับ ซ่อม สงสัยจุดไหนก็ทำเลยครับ สงสัยตัวไหนก็ลอง สงสัยตัวไหนก็ลองนะครับ ถ้าลองแล้วเป็นอย่างไรเราก็ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนวิธีการทดลองใหม่นะครับ ทีนี้มาเสียบดูอีกรอบนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า ไฟออกแล้วนะครับ ทีนี้เรามาวัดดูอีกครับ ว่าไฟมันออกเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ โดยวัดที่จุดนี้ ของผมเป็นดิจิตอลนะครับเป็นมิเตอร์ดิจิตอลวัดขั้วไหนก็ได้นะครับ อ้าวไม่มีไฟออก แสดงว่าไดโอดตัวนี้ใช้ไม่ได้ แสดงว่าไดโอดใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับสรุปแล้วไม่ได้ มันไม่น่าจะเป็นที่ capacitor นะครับผมว่า อาจจะเป็นที่ไดโอด เดี๋ยวจะลอง หาไดโอดตัวอื่นมาเปลี่ยนดูนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ มันน่าจะเสียแล้ว เดี๋ยวผมก็จะไปเอาตัวใหม่มาลองเลย เอาตัวใหม่มาลองเลยนะครับ ไดโอดความถี่สูง ตัวนี้เถอะเอ่ย เอ็ม ยู อาร์ หนึ่งสองศูนย์นะครับ เอ็ม ยู อาร์ หนึ่งสองศูนย์ ก็จะลองเลยนะครับ ไม่ตัดขานะครับลองเฉยๆนะครับ ถ้ามันได้ค่อยตัดขา เสร็จนะเดี๋ยวก็จะมาลองดูนะครับ ว่ามันทำงานได้หรือเปล่า ว่ามันใช้งานได้หรือยังนะครับ ลองดูนะครับมีไฟหรือยังนะ อืมไดโอด ตัวนี้ขนาดเป็นของใหม่นะครับก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เอ๊ะมันน่าจะไม่ถูกกับเบอร์เขาหรือเปล่านะครับ มันน่าจะคนละชนิดหรือเปล่า แต่ว่าเอาเป็นว่า ให้ลูกค้าซื้อใหม่ดีกว่านะครับถ้าเรามาซ่อมอย่างนี้ก็จะเสียเวลาหน่อยนึงนะครับ มันก็จะเสียเวลานะครับก็จะประกอบคืนให้ลูกค้านะครับ เพราะว่ามัน ดูแล้วมันน่าจะปวดหัวนะครับ น่าจะอาการหนักพอสมควรนะครับ มันถ้าจะซ่อมจริงๆนะมันก็ต้องซ่อมได้แหละครับ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มค่านะครับไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่ามันสมองของเรานะครับและเวลาของเรานะครับ เพราะว่าถ้าซื้อใหม่ก็ มันก็ร้อยกว่าบาทนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้ ถ้าเราจะไปคิด ค่าซ่อม ร้อยสองร้อยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าให้ลูกค้า ไปซื้อใหม่ดีกว่านะครับ จะได้ จบไปแต่แบตเนี่ยเราซ่อมให้เขาแล้ว ก็เพื่อเป็นการนั่นแล้วได้ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเพราะอะแดปเตอร์เขาเองนะครับมันเสียหาย ก็จะประกอบคืนอะแดปเตอร์ไป ให้เขาหาอะแดปเตอร์ใหม่นะครับซื้ออะแดปเตอร์ใหม่ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสรุปก็คือ แค่สายขาดนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ก็ ซ่อมต่อไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ซื้อใหม่มันก็ร้อยกว่าบาทเองเรามาซ่อมมันก็ แต่ถ้าเป็นของตัวเองก็พอซ่อมอยู่นะครับแต่ผมจะไม่ไม่ทำให้ดูนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะแต่นี่ก็ กินเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ก็สวัสดีครับ